ข้อเก้า ขณะน้ำแข็งลอยอยู่ในน้ำ หนึ่งในแปดของปริมาตรน้ำแข็งอยู่เหนือระดับน้ำ อ่ะ แปลว่าอีกที่เหลือเจ็ดส่วนแปด จม ถูกปะ ถ้าน้ำแข็งก้อนหนึ่งก้อนนี้เนี่ย มีปริมาตร ปริมาตร สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้าใส่ลงใน cooler น้ำทรงกระบอกที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ภายใน ยาว ยี่สิบแปด เซนติเมตร และมีความลึก สี่สิบ เซนติเมตร อ่ะ ลองวาดรูปตามสิ cooler ทรงกระบอก เส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบแปด เซนติเมตร เพราะฉะนั้นรัศมีคือ สิบสี่ เซนติเมตร ความลึก สี่สิบ เซนติเมตร จงหาว่าจะต้องใส่น้ำไว้ใน cooler ให้ต่ำกว่าปากขอบ ต่ำกว่าปากขอบ อย่างน้อยกี่เซนติเมตร สมมุติว่าให้มันเป็น h เซนติเมตรที่ต้องต่ำกว่าปากขอบ จะทำให้น้ำใน cooler ไม่ล้นออกมา อ่ะ เรามาตีโจทย์ก่อน โจทย์ข้อนี้เนี่ย บอกว่าเดิมเนี่ยเรามีน้ำอยู่ในนี้ ซึ่งมันจะสูง มากสุดเท่าไหร่ ก็คือต่ำกว่าปากขอบให้น้อยที่สุดเลยอะ ต้องต่ำกว่าปากขอบกี่เซนติเมตร เมื่อเราเติมน้ำแข็งลงไป น้ำก็ยังจะไม่ล้นออกมา ดูนะ เดิมเนี่ยถ้าเรามีน้ำสูงอยู่ระดับนี้ แล้วเราเติมน้ำแข็งลงไป น้ำจะสูงขึ้นถูกไหม แล้วก็มีก้อนน้ำแข็งส่วนหนึ่งอยู่ใต้น้ำ นี่หนึ่งในแปด อยู่เหนือน้ำ ในขณะที่เจ็ดในแปดอยู่ใต้น้ำ นึกภาพออกปะ ระดับน้ำจะสูงขึ้น โดยที่ ระดับน้ำจะสูงมากที่สุด คือเราจะมีเดิมอ่ะ เราจะมีน้ำมากที่สุด จะต้องไม่เกินนี้ แล้วเวลาใส่น้ำแข็งลงไป มันจะต้องเท่ากับระดับปากขอบพอดี อันนี้คือความหมายที่ว่า น้ำไม่ล้นออกมา นึกออกไหม เอาใหม่ เราจะใส่น้ำใน cooler เนี่ยให้ต่ำกว่าปากขอบได้อย่างน้อย เท่านี้ เพื่อให้เวลาเติมน้ำแข็งลงไปแล้วอ่ะมันจะไม่เกินออกมาจากปากขอบอันนี้คือทำให้น้ำไม่ล้นออกมา ในขณะที่เว้น เว้นปากขอบไว้น้อยที่สุดอ่ะ เขาถามว่าเราจะเว้นไว้ได้แค่เท่าไหร่ คือถ้าเราเว้นไว้น้อยกว่านี้พอเติมน้ำแข็งลงไปน้ำมันก็จะล้นออกมาไง อ่ะคราวนี้ดูนะน้ำที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะอะไร เพราะปริมาตรของน้ำแข็งที่เข้ามาแทนที่ถูกปะ ปริมาตรตรงนี้ เพราะฉะนั้นน้ำที่สูงขึ้นช่วงนี้เนี่ย ส่วนสูงจากปากขอบ h เนี่ยปริมาตรของมันถ้ามองจากรูปทรงกระบอกจะได้พาย r ยกกำลังสองคือสิบสี่ยกกำลังสองคูณกับ h มันจะต้องมีค่าพอดีกับ ไม่มากไม่น้อยกว่าจะต้องมีค่าพอดีหรือไม่น้อยกว่า เจ็ดในแปดของปริมาตรน้ำแข็งก็คือปริมาตรที่จะเอามาเพิ่มลงไป เท่ากับสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ดในแปดของปริมาตรน้ำแข็งทั้งก้อน จะต้อง มี ไม่มากกว่า พื้นปริมาตรที่เขาเหลือไว้ให้อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเหลือปริมาตรไว้ให้เขาเท่านี้เพื่อให้ไอเนี่ยไม่ล้นออกมา ก็แก้สมการหาค่า h ได้ไหม แก้สมการหาค่า h แทนพายด้วยยี่สิบสองส่วนเจ็ด สิบสี่ยกกำลังสอง คูณกับ h จะเท่ากับเจ็ดส่วนแปด คูณกับ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง แปดหารลงตัวไหมเอ่ยเอาสี่ตัดก่อนสี่หารแปดได้สอง สี่หารตัวบนได้ สี่ ห้า ยี่สิบทดหนึ่ง สี่ สอง แปด ทดสาม สี่ แปด สามสิบสองอ่ะเอาสองหารอีกทีนึง ได้เป็นสอง หก สี่ เอาเจ็ดหารสิบสี่เหลือสองเอาเจ็ดมาหารสี่ สิบสี่เหลือสอง เอาสี่มาหารตัวนี้ สี่ หก ยี่สิบสี่ทดสองอีกสี่ หก ยี่สิบสี่ได้หกสิบหกเพราะฉะนั้น h ตัวเดียวคือหกสิบหกส่วนยี่สิบสองก็คือสามหน่วยเป็นเซนติเมตร ตอบ โอเคไหม ข้อนี้เนี่ยเราจะต้องพิจารณาว่าระดับน้ำมันจะสูงขึ้นจากปริมาตรหนึ่งในแปดของน้ำแข็งที่มันจะต้องจมลงมาในน้ำ ส่วนยอดเนี้ยที่เลยปากขอบขึ้นไปเราไม่นับเพราะว่ามันจะไม่ล้นออกมาถูกปะมันเป็นของแข็ง เราจะต้องพิจารณาว่าปริมาตรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะต้องไม่เลยปากขอบ โดยที่มันจะเท่ากับ หรือจะต้องมากกว่าปริมาตรที่น้ำแข็งจะมาแทนในน้ำ โอเคไหม เพราะฉะนั้นในกรณีที่มันจะพอดีกันเป๊ะๆเลย เราจะเหลือไอเนี่ยไว้ได้น้อยที่สุด มันจะต้องทำให้เราได้ปริมาตรตรงนี้เท่ากับเจ็ดในแปดของปริมาตรน้ำแข็งทั้งก้อนพอดี ก็เลยได้สมการมาว่าปริมาตรของทรงกระบอกช่วงนี้ ส่วนสูงจากปากขอบ h เนี่ย พาย r กำลัง สอง h จะต้องมีค่าเท่ากับเจ็ดส่วนแปดของปริมาตรน้ำแข็งทั้งก้อน แล้วเราก็จะมาแก้สมการหาค่า h ตัวเดียวออกมาเท่ากับสาม สามเซนติเมตรเป็นคำตอบ โอเคจบ